คุณหมอจะมีคำถามที่เตรียมมาถามคุณหมอ เวลากิน supplement ทำไมต้องกินระหว่างมื้ออาหาร
ฮะจริงๆแล้วการ supplement เนี่ยจะมีหลายรูปแบบบางรูปแบบจะกินตอนท้องว่าง
ครับ
แต่โดยมากแล้วเนี่ยถ้าไม่รู้อะไรเลยนะกินไปตอนมื้ออาหารนั่นแหละดีที่สุดคือเวลา supplement เนี่ยหนึ่งคือเหมือนว่าสมมติเรากินอาหารทั่วๆไปปกติเนี่ยเราอยากเพิ่มวิตามิน
ครับ
เพิ่มสารอาหารให้กับตัวอาหารของเราอะแล้วร่วมกับเวลากินคลุกเคล้าไปกับอาหารเนี่ยปัญหาจะน้อยบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยทานเหมือนแบบ
อ่า
supplement บางอย่างมันโดสสูงหน่อยเวลาทานลงไปเนี่ยถ้าทานเดี่ยวๆเลยเนี่ยมันระคายเคือง
อ
อ่
ทางเดินอาหาร
ื
า
ม
ถ้ามันมีอาหารคลุกเคล้าอยู่เนี่ยจะดีกว่าเวลาผมให้ทานอาหารเสริมอย่างเงี้ยนะ supplement เนี่ยหลายคนทานผิดคือกินข้าวเสร็จแล้วก็กินมันคือการกินหลังอาหารถูกไหมอันนี้ผิดนะ
อ่าผิดคุณ
เพราะเพราะว่าเพราะว่าคนโดยทั่วๆไปอ่ะเวลาทานยากันมักทานยาหลังอาหารถูกไหม
อืม ค่ะค่ะค่ะ
อ่า
จริงๆเนี่ยเราต้องการให้ทานกลางมื้ออาหาร
ก็คือกินข้าวเข้าไปสักห้าคำ
อ่าแล้วกิน
แล้วค่อยกินวิตามิน
แล้วกินวิตามินให้มันคลุกเคล้าเลยเพราะว่าบางทีอ่ะเวลากิน
อ่า
supplement เนี่ยแล้วกินเยอะๆเนี่ยสมมตินะกินลงไปเนี่ยบางทีเราไม่รู้มันไปติดอยู่แถวเนี้ยพอเวลาตัวแคปซูลหรือเม็ดมันแตกตรงแถวเนี้ยมันจะมี
อืม อืม
กรดไหล
คลื่นไส้
อ
ย้อน
เอ่อพวกเนี้ยืได้เพราะฉะนั้นเราต้องมีอาหารเนี่ยเพื่อดันพวกเนี้ย
ม
อ่า
ลงไปให้อยู่ในท้องปัญหาจะน้อย
อ๋อ
แล้วทำไมถึงไม่ควรทานหลังมื้ออาหารเพราะบางทีชัยลืมกินใช่ไหมฮะกินข้าวไปแล้วก็เลยมากินหลังมื้ออาหาร
ก็เนี้ย อ่า
ให้กินข้าวเพิ่มเข้าไป
อย่างเงี้ย
อ่าคือเหมือนให้มันมีอะไรสักเหมือนมีอาหารน่ะเพื่อ
<laughs>
อืม
ดันและเคลียร์แน่ๆว่าเอ้ย
ลงไปถึง
มันลงไปอยู่ข้าง
ลงไป
กระเพาะ
อ๋
ล่างนะ
อื
อ่าอันเนี้ย
อ
ม
ฉะนั้นก็ควรจะกินระหว่างมื้ออาหาร
แล้วมัน supplement อันไหนที่ควรจะต้องทานตอนท้องว่าง
ท้องว่างเนี่ยมันก็จะมีมีอยู่หลายตัวเหมือนกันเช่นตัวหนึ่งที่เด่นเลยคือ resveratrol รู้จัก resveratrol ไหมฮะ
รู้จักมาจากองุ่นใช่ไหมฮะ
นะครับ อ่าใช่จากเปลือกองุ่นเห็นไหมที่เวลาคนกินไวน์แดงหรือ
อืมอืม
อืม
ต่างๆเนี่ยพวกเนี้ยคือต้องกินท้องว่างดีกว่ากินท้อง
อืม อ
อื
ื
ม
ม
ว่างตอนเช้าอย่างเงี้ยหรือว่าอย่างตัวพวก
อืม
เอ แอล เอ พวกที่เป็น alpha lipoic acid อย่างเงี้ย
อืม
ต้องกินท้องว่างนะครับแต่ว่าบางคนกินแล้วเนี่ยถ้าพบว่ามันระคายเคืองทางเดินอาหาร
อืม อืม อืม
ก็ต้องมากินในมื้อ
หรืออย่างโปรไบโอติกก็ควรกินตอนท้องว่างใช่ไหม
อืม
ว้าวอันเนี้ยถูกต้องโปรไบโอติกเนี่ยก็ควรกินท้องว่างโปรไบโอติกเนี่ยผมจะแนะนำให้ทานก่อนนอน
อืม อืม
เอ้าเหรอฮะ
อืม
จริงๆเช้าก็ได้แต่ว่ามันต้องไม่ใกล้มื้ออาหารนะ
อืม
คือกินก่อนนอนไปเลยแล้วก็นอนเพราะตอนแรกคิดว่ากินเข้าไปเพื่อช่วยระบบการย่อยอาหารก็คือควรจะกินก่อนมื้ออาหารพอนอนเราไม่ได้กินอาหารก็ไม่ต้องกินควรจะกินก่อน
อ่า กินก่อนนอนไปเลยแล้วก็นอน จริงๆเนี่ยเราอยากให้กินก่อนนอนเลยเพราะว่าพอนอนไปเสร็จปุ๊บเนี่ยโปรไบโอติกลงไปปุ๊บเนี่ยเขาไม่เจออาหารอยู่แล้วเพราะว่าโปรไบโอติกเนี่ยถ้าเกิดไปเจอไข่แดง
อ่า
อืม
เจอนมเจอนมวัวเจอเนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยมันจะเกิดสารหนึ่งที่เรียกว่า
อืม อืม
ที เอ็ม เอ โอ ซึ่งมันเป็นพิษต่อหัวใจซึ่ง
อ๋อ
มันไม่ได้ว่ากินไปแล้วจะต้องโอ้โหเป็นโรคหัวใจนะแต่มันเกิดของเสียเหล่านี้ขึ้นแล้วแต่ว่าร่างกายเราอ่ะมันขับออกได้แต่หลักๆเราก็ไม่อยากให้เกิดไง
คือจะให้เกิดทำไมใช่ไหม
อ่าก็คือแล้วก็ไม่ควรกินน้ำร้อนตามเลยถูกไหมฮะเพราะมันจะไปฆ่าตัว
อันนี้จริงไหม
แบคทีเรีย
ผมว่าไม่ได้ซีเรียส
คะ
ไม่ได้ซีเรียส
เบอร์นั้นเพราะลงไปข้างล่างข้างในเนี่ยยังไงอุณหภูมิร่างกายเรามันก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้วแหละ
อ๋อ
ปกติแล้วเนี่ยแคปซูลของพวกโปรไบโอติกเนี่ย โปรไบโอติกจริงๆแล้วอ่ะเป็นจุลินทรีย์ดีๆเนาะที่อยู่ในทางเดินอาหาร
ครับ
ซึ่งเขาไม่ได้อยู่ที่กระเพาะนะ โดยมากเขาอยู่ในลำไส้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแคปซูลของโปรไบโอติกเนี่ยจะเป็นแคปซูลที่ทนกรด หมายความว่าลงไปอยู่ในกระเพาะแล้วยังไม่ยังไม่แตกออก
แต่ถ้าเป็นแบบผงอะฮะละลายน้ำอย่างเงี้ย
เป็นผงละลายน้ำเนาะ อันนี้แบบไม่รู้แหละ แต่ปกติแล้วเนี่ยเรามักจะให้เป็นแคปซูลที่มันทนกรด ส่วนตัวเนี่ยผมกินเป็นแคปซูลที่มันเหมือนแบบป้องกันพวกเนี้ยเพื่อเพราะว่าเราอยากให้มันไปอยู่ในลำไส้
แคปซูล อ่า
อ่าเราอยากให้มันไปอยู่ในลำไส้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าโปรไบโอติกเนี่ยแม้เขาตายไปแล้วอ่ะเขาก็ยังมีฤทธิ์นะ
อืม
เพราะว่าหมายถึงว่าตัวผิวหรือตัวเปลือกของเขาอ่ะมันไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันได้ เราจะมีการพูดถึงพรีไบโอติก
อืม
ถูกไหมโปรไบโอติกและได้ยินโพสไบโอติกไหมครับ
โอ้ยยังไม่เคยฮะ
อ่าโพสไบโอติกเนี่ยคือจะเป็นตัวจุลินทรีย์ที่ตายแล้ว ซึ่งเดี๋ยวนี้เขามีทำจุลินทรีย์ที่ตายแล้วเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องของกระตุ้นเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน
อืม อ
เพราะว่าเวลาจุลินทรีย์ที่ตายแล้วเนี่ยเขาสามารถจะปั่นจุลินทรีย์ให้มันเหมือนแบบละเอียดเลย
ืม
แล้วตัวผิวเขาอะมันจะมีเยอะกว่ากระตุ้นภูมิคุ้มกันได้มากกว่า
ครับ
อันนี้เขาก็จะเรียกเป็นโพสไบโอติกไป search ดูก็จะเจอ
ครับ
โพสไบโอติก